นี่ กำลังจะถึงสวนสัตว์แล้วออก้า ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอ้เจ๊เจ๊แล้วครับเรา
อยู่ไหน
นั่นน่ะแม่โอ้มี อืมอืม
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะออก้า เดี๋ยวหาที่จอดรถกัน
สวยมากครับ สวัสดีค่ะโอก้าอยู่สวนสัตว์เขาเขาใหญ่ครับ
หันหน้ามา หันหน้ามา
โอ้หนึ่งร้อยเอง
หันหน้ามาก่อนดิ หันหน้า อันนี้ส่วนสูงถึงหนึ่งร้อยไหมเนี่ย ถึงไหม <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นำเลยครับออก้า
โอ้ ไม่เกี่ยวกับใช่ไหม
อันนี้เราก็ไปแลกอาหารสัตว์มาแล้วอ้าวออก้าถือ เดี๋ยวเอาไปให้สัตว์กัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรออก้า
หมา มันก็มีกันนกกันตักด้วยนะ
อันนี้ตัวอะไรออก้า ไม่เหมือนหรอกมันคือน้องหมู น้องหมูอุดอุด ก้ามองกล้องหน่อย อืม อันนี้น่าจะเป็นสิงโตตัวเมียนะออก้า นี่ที่เราเห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นสิงโตตัวผู้นะลูก
ไม่ก็ไม่เอาก็จะพวกเราก็เราไม่
ได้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 
ตอนนี้เราจะไปดูนกนะ
แหวกเข้าไปเลยครับ
ก็เราไม่ไม่ถูก
<laughs>
เออนกอะไรอ่ะ มีตั้งหลายแบบ ไปดูสิ
ไปไปไป
โอ้ยนางคอยาวมากเลย
ดีเลยดีรับ
ใกล้มากเลย
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรกันคะเนี่ย เหรอ ว้าวน้องกระต่ายน่ารักจังเลย อุ้ยตัวตัวน่ารักน่ารักอะ ดูดิ
แล้วก็อันนี้ให้แล้วก็อันนี้ให้
อันนี้ที่เราเห็นนี่เรียกว่าริมเมอร์หางแหวนนะคะทุกคน น้องน่ารักมาก ตัวอะไรนะออก้า เจ้าลาปะ อยู่นี่ค่ะไม่ชอบอย่างนี้ มันต้องเดินขึ้นมอ สูงมาก แล้วก็เหนื่อย อย่าวิ่งดิเดี๋ยวน้องกลัว ก้า เสียงนกดังมากทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนรอบสวนสัตว์แล้วนะคะ กำลังจะพาออก้ากลับ โอ้ อันนี้เป็นลูกไดโนเสาร์หรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
แล้วก็อันนี้ใส่กำลังจะปักหลัก
อืม ใช่ไข่กำลังจะฟัก
ถึงเวลาอยู่แล้วเราจะคิดว่า
อืม
เอาตัว